อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ทั้งหญิงและชายทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องนี้ เป็นช่องนำเสนอมีสาระให้ความรู้เกี่ยวกับ การสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตน้อยหายากและ เหรียญเก่าโบราณนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ฝากขอบคุณไปยังเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องติดตามรับชมทางช่องของป.ปลานะฮะ มากไปกว่านั้นฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะฮะ เพื่อนๆฮะ วันนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมเหรียญกษาปณ์ ที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิด ราคา1บาทและราคา20บาท 2 พ.ศ. อยู่ในคลิปเดียวกันนะฮะเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ชนิดนี้นะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ นี่คือ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา1บาท เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา1บาท ที่เราเรียกกันว่าเหรียญ1บาท3รอบนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นเหรียญ1บาท3รอบที่ผลิตออกมาในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเราเนี่ย มี มายุ พระชนมพรรษาครบ3รอบนะฮะ จึงได้ผลิตเหรียญ ที่ระลึกรุ่นนี้ขึ้นมาออกมานะฮะ เหรียญรุ่นนี้นั้นมียอดจำนวนการผลิตออกมา3ล้านเหรียญฮะ3ล้านเหรียญ ครั้งหนึ่งในอดีตนะฮะเหรียญรุ่นนี้พ.ศ.นี้นั้นมีการตั้งราคาซื้อขายจาก นักสะสมมืออาชีพเนี่ยเหรียญหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ300บาทเลยทีเดียวนะฮะหากไม่ผ่านใช้อันนี้เป็น ราคาซื้อขายในอดีตนะฮะ แต่ปัจจุบันวันนี้นั้น เหรียญรุ่นนี้มีการพบเจอกันมากนะฮะมีการนำออกมาซื้อขายกันมาก ปัจจุบันวันนี้เหรียญรุ่นนี้นั้นมีราคาไม่ถึง100บาทนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่คือข้อมูลที่ป.ปลานั้น นำมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ปัจจุบันวันนี้เหรียญรุ่นนี้นั้นมีการซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างต่ำนะฮะฉะนั้นหากเพื่อนๆท่านผู้ชมมีเหรียญรุ่นนี้นั้น ยังไม่อยากขายให้เก็บไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นออกมามากฮะเหรียญถ้า มีการพบเจอกันมากพบเห็นกันมากเนี่ยราคานั้นอาจจะ ลดน้อยถอยหลังลงนะฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่ระลึก3รอบ ของในหลวงรัชกาลที่9ฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาชม เหรียญ ที่ระลึกชนิดราคา20บาทฮะเป็นเหรียญ3รอบเหมือนกันนะฮะ ทั้ง2พ.ศ.นั้นผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2506นะฮะ เหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษ กว่าเหรียญ1บาทรุ่นแรกนะฮะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ระลึก3รอบชนิดราคา20บาทนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมความพิเศษนั้นเหรียญ3รอบ20บาทนั้นเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาเป็นเนื้อเงินนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมเป็นเนื้อเงิน เหรียญรุ่นนี้ ครั้งหนึ่งในอดีตนะฮะ มีการซื้อขายกันค่อนข้างจะสูงนะเพื่อนๆท่านผู้ชม มีการซื้อขายกันในอดีตเนี่ยเหรียญหนึ่งตก 3,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะหากไม่ผ่านใช้เป็นเหรียญ UNC นะฮะมีการซื้อขายกันในอดีตเนี่ยเหรียญละ 3,000 บาทเลยทีเดียวเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ แต่ทาง กองกษาปณ์นั้นได้จัดเหรียญรุ่นนี้ออกมาจำหน่ายนะฮะออกมาจำหน่ายในราคาเพียงเหรียญละ 1,000 บาท ฉะนั้น เมื่อมีการออกมาจำหน่ายจากกองกษาปณ์เนี่ย ก็มีการพบเจอกันมากมีการพบเห็นกันมากนะฮะเหรียญรุ่นนี้จึงมีราคาที่ตกลงนะฮะตกลง ค่อนข้างจะต่ำลงนะฮะ เพราะว่าปัจจุบันวันนี้เหรียญรุ่นนี้มีการซื้อขายเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทเองนะเพื่อนๆท่านผู้ชมหากว่าเหรียญนี้นั้นมีการขายให้กับ นักสะสมมืออาชีพร้านดังๆระดับประเทศไทยของเรานะฮะเหรียญหนึ่งจะตกที่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าหากผ่านใช้แล้วเนี่ยเหรียญรุ่นนี้คงจะ ลดน้อยถอยลงเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 400-500 บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญอีกที หนึ่งนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย ดูแล้วเข้าใจตามนี้นะฮะศึกษาไปพร้อมๆกันนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เหรียญรุ่นนี้ มียอดจำนวนการผลิตเนี่ย น้อยกว่าเหรียญ1บาทนะฮะเหรียญ1บาทนั้น3ล้านเหรียญนะฮะ แต่เหรียญ20บาทเนื้อเงิน3รอบเหมือนกันนะฮะเหรียญ3รอบ ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยผลิตออกมาเพียง1ล้านเหรียญเท่านั้นเองฮะ1ล้านเหรียญถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตออกมาที่ค่อนข้างน้อยนะฮะ และเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นเหรียญ20 บาทรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะที่ผลิตออกมาเป็นเหรียญที่ระลึก ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม หากใคร มีเหรียญรุ่นนี้ เก็บไว้อยู่แล้วเนี่ยถ้าหากยังไม่อยากขาย แนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเก็บสะสมไว้ก่อนนะฮะ ถึงแม้ว่าราคาจะค่อนข้างจะต่ำจะตกลงไปนะฮะแต่ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไว้ก่อน อนาคต ไม่แน่นะฮะอาจจะมีราคาที่สูงขึ้นไปเท่าเดิมนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะดูนะฮะเหรียญ1 บาท ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมเนี่ย ผลิตออกมา3 ล้านเหรียญฮะ ปัจจุบันวันนี้เหรียญหนึ่งจะอยู่ไม่เกิน50 บาท สูงสุดไม่เกิน100 บาทนะฮะเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ ขณะที่เหรียญ20 บาทเนื้อเงิน ซึ่งผลิตออกมาเป็นเหรียญ3รอบที่ระลึกเหมือนกันนะฮะมียอดจำนวนการผลิต1 ล้านเหรียญนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฉะนั้นหากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย พบเจอเหรียญนี้ตามร้าน แผงเหรียญนะฮะตามร้านขายเหรียญเนี่ยถ้าราคาไม่สูงจนเกินไปแนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะฮะเพื่อรออนาคตในวันข้างหน้าฮะ เหรียญที่นักสะสมประกาศรับซื้อแล้วนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ยังไงซะเขาก็ยังคงต้องมีราคานะฮะยังคงต้องมีราคา ให้เพื่อนๆท่านผู้ชม เก็บสะสมไว้ก่อนถ้าพบเจอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะถ้ายังไม่อยากขายนะฮะ เพื่อรอราคาในวันข้างหน้า เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ทั้งสองเหรียญนี้ พบเจอให้เก็บได้เลยนะฮะฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ เก็บทั้งสองเหรียญนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพื่อรออนาคตรอราคาในวันข้างหน้านะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นได้นำเหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคา1 บาท 3 รอบและเหรียญที่ระลึก ชนิดราคา20 บาทเนื้อเงิน3รอบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชมกำลังเข้ามาศึกษาว่าจะเก็บเหรียญไหนดีนะฮะที่จะมีราคาในวันข้างหน้าวันนี้ถ้าหากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยชมคลิปของป.ปลาอยู่ในขณะนี้นะฮะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมรู้ไว้ทราบไว้ว่าเหรียญ1บาทและเหรียญ20บาท3รอบ ที่ผลิตออกมาใน ยุคของในหลวงรัชกาลที่9ของเรานี้นะฮะถ้าพบเจอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเก็บไว้ได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าเราพบเจอ ราคาที่ค่อนข้างไม่สูงจนเกินไปนักพอจับต้องได้เนี่ยให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ซื้อเก็บไว้ ได้เลยนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมวันนี้เวลาหมดเวลาคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ